สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเบิ่ง วางสายยางปลูกบักอือใหญ่พี่น้อง ช่วงนี้ฝนเริ่ม ซาแน่นะครับ แต่ว่าก็ยังบ่หมดฤดูฝนนะพี่น้องเนาะ ก็สิเริ่มวางสายยางครับ เดี๋ยวรถสิลงบ่ได้ครับ ฟักทองใหญ่ครับ จะวางร่องละเส้นจั่งซี้พี่น้อง นี่ครับสายยาง ร่องนี้สิเว้นไว้นะครับ เพื่อรถแล่น บรรทุกนะครับ จะข้ามมาปลูกอีกฝั่งนี้ครับนี่ นี่ครับ วางสายยางครับพี่น้อง อันนี้เป็นร่องตรงกลางนี่ก็คือจะเป็นร่องสายยางวางครับ มีแผนก กรีดร่องอีกต่างหากครับ เป็นคนบ้านเขาครับ คนยิวครับพี่น้อง คนไทยก็วางสายยางครับ นี่ครับ ก็จะเคลียร์นะครับ ลง ร่องนี่ครับ อย่างดีเลย เอารถแล่นเอาครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ หนาวๆ ยามเช้าๆ ครับผม บรรยากาศ ประเทศอิสราเอลนะครับ หน้าฝนหนาวมาพร้อมกันครับผม พาย่างเบิ่งครับผม อยู่หัวท้ายครับ ผมอยู่หัว อีกคนหนึ่งอยู่ท้ายครับ รอตัดสายยางยามรถแล่นมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรถ ย้ายสายยางครับ ให้เบิ่งก่อนพี่น้องว่า ย้ายแล้วมันสิอยู่ลักษณะใดครับ มันอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับ อยู่ลงร่องนี่พี่น้องเห็นบ่ ปั๊บ พอดีเลย โอ้ รถมาแล้วครับ พี่น้อง รถมาแล้วเนาะ ทางปีศาจ นี่ครับ ที่เป็นร้อยไร่ คนดึงก็บ่ไหวแล้วครับพี่น้อง ต้องใช้รถนะครับ เป็นม้วนกอสายยางทีนะครับ ย้ายไปนำร่องครับ นี่ครับ เทคโนโลยีบ้านเขา เจ้าลองย่างเบิ่งติ โอ้โห ครับ ที่สุดหูสุดตา ครับ ที่ใช้รถนะครับ คนก็สิยืนเหยียบลักษณะนี้ครับ ยืนเหยียบไว้จั่งซี้ครับ หัวท้ายครับพี่น้อง ยืนเหยียบไว้ครับ บรรยากาศ ติดทางดำครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศ การเฮ็ดงาน การย้ายสายยางป่าฟักทองยักษ์นะครับเนาะ ฟักทองใหญ่นะครับ ประมาณนี้ครับผม เล็กๆน้อยๆครับผม เก็บ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ การวางสายยาง บ่มีหยังหลายครับ ฝากไปเด้อพี่น้องท่านใดที่ได้มานะครับ ตก ปลาบือใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง ช่วง มกรากุมภานี่ก็จะวางสายยางครับ จักหน่อยจะได้ปลูกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้มาเบิ่งบรรยากาศการปลูกอีกครับ เป็นจั่งใดครับ ช่วงนี้การเตรียมสายยางก่อนพี่น้อง ครับ จบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม